สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้มาอัปเดตสำหรับ melolo นั่นเองในสัปดาห์ที่ สาม นั่นเองนะครับ สัปดาห์แรกนะครับต้องบอกว่าสัปดาห์ที่หนึ่งนี้เราได้ทำการถอนออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ สำหรับเงินเข้าเข้าช่วงเที่ยงเที่ยงนะทุกคนอ่าเข้าช่วงเที่ยงนะ แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วของเรานะครับ เงินเข้าช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ หรือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเอง เดี๋ยวมาดูวันนี้กันนะครับ ในสัปดาห์ที่สาม ก็คือวันนี้จะเป็นวันศุกร์ที่เราสามารถถอนเงินออกมาได้นั่นเองนะครับ ที่สามารถถอนเงินออกมาได้ และเงินจะเข้าอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงกว่าๆแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าใครเข้ากันบ้างนะ ตอนนี้นะครับของผมยังไม่เข้านะครับ อ่ะก็เราก็ต้องรอให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่เขากำหนดนะสำหรับใครนะครับที่ทำการถอนเรียบร้อยก็เม้นบอกหน่อยละกันว่าได้เท่าไหร่กันบ้าง แต่สำหรับใครที่ไม่ขึ้นหน้าเมนูนี้นะครับ เมนูการถอนเมนูเหรียญเมนูการเชิญเพื่อนเมนูทำกิจกรรมนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูว่าใช่ของ iOS ไหมนะครับ ปกติแล้ว iOS จะไม่สามารถเล่นได้นะทุกคน ผมเทสดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วไม่เจอทุกคน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่เจอด้วยนะ แล้วก็เล่นได้เฉพาะ Android นะครับ ใครที่จะทำการเล่นก็ดาวน์โหลดผ่าน Android เท่านั้นนะครับ สำหรับการถอนในสัปดาห์นี้นะครับ อันนี้เราไม่ได้คาดหวังอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ที่ สองบาทห้าสตางค์ทุกคน สองบาทห้าสตางค์นะครับ สำหรับเดือนนี้นะ เอ้ย สำหรับ สำหรับสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เราไม่ได้เล่นบ่อยขนาดนั้นนะครับ แล้วก็การถอนในขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทนะครับ เงินจะเข้าอัตโนมัตินั่นเอง เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะครับ ในสัปดาห์นี้ในรอบที่สามว่าเงินเข้าเวลากี่โมงแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเงินเข้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็เป็นคลิประยะสั้นนั่นเอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ